มาชิกติดใจเดี๋ยว ท่านฐิติมาฉายแสงแล้วก็ท่านนะครับ สองท่านนะครับยังติดใจ3 4นะครับ4ท่านยังติดใจเชิญท่านฐิติมาก่อนครับ
ค่ะ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงสสฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะโครงการนี้เนี่ยดิฉันยังติดใจอยู่ตรงที่ว่าเขาทำมานานแล้วนะคะ เขาทำมา5 ปีแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งเริ่มทำปีเดียวแล้วจึงไม่มาสนใจ ในขณะเดียวกันท่านเลขาก็บอกแล้วว่าท่านยังขาดในการลงไปดูในเชิงพื้นที่ดิฉันกลัวว่าวันนี้เราพูดกันแล้วมันก็ลอยหายไป พี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราที่ดิฉันเป็นตัวแทนอยู่เนี่ยเขายังเดือดร้อนหลายเรื่องมากที่ดิฉันหยิบยกไปเมื่อสักครู่นะคะท่านประธานมิติแค่สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน มันก็ย่ำแย่ขนาดนั้นแล้วท่านเองท่านบอกว่า เราจะก้าวไปด้วยกัน เติบโตที่ดีในทุกมิติดิฉันก็ถามว่าประชาชนก้าวไปด้วยหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่ที่พูดไปแล้ว ดิฉันอยากจะอย่างนี้ค่ะขอเรียนเสนอว่าดิฉันยินดีนะคะที่จะไปกับท่านท่านตั้งสิคะทำงานคณะทำงานมาเลยลงไปดูพื้นที่กับดิฉันทำงานเชิงรุกกันดีกว่าอย่าปล่อยให้เรื่องนี้มันลอยไปเถอะเพราะอย่างเช่นน้ำนะคะท่านประธานที่เมื่อกี้ดิฉันนำเสนอ เป็นทั้งตำบลเลยนะคะอยู่ติดกับสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย30 กิโลเอง12 หมู่บ้านไม่มีประปาภูมิภาคเลย ตำบลที่ติดกันอีกเป็นของอีกอำเภอหนึ่งก็ไม่มีประปาภูมิภาคแล้วเขาใช้น้ำแบบนั้นน่ะน้ำมันคือชีวิตท่านก็รู้อยู่ว่าถ้าบ้านท่านน้ำดำแบบนั้นท่านจะอยู่ยังไงอ่ะ ขอเถอะค่ะดิฉันขอว่าช่วยดูแลพี่น้องประชาชนของดิฉันด้วยเหอะมีโอกาส 20-30 ล้านเองอ่ะท่านกำลังดู2 ล้านล้านอ่ะนี่คือแค่นี้เองนะจริงๆลงไปเถอะไปดูด้วยกันดิฉันยินดีที่จะไปกับท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านเลขา นัดท่านฐิติมาไปดูงานไปดูหน่อยนะฮะไปดูปัญหาหน่อยนะครับ ครับผม
ก็กราบเรียนท่านประธานครับ ท่านที่มาก็ยินดีครับยินดีที่จะร่วมงานกับท่านและจริงๆแล้ว ในที่ท่านเสนอผมคงต้อง รับไปกับจังหวัดอื่นด้วยนะครับแต่ตรงนี้เราอาจจะจัดทีมแยกไปเพราะว่าทั้งฉะเชิงเทราเองทั้งชลบุรีทั้งระยองเองมันมีปัญหานะครับแล้วผมไปฉะเชิงเทราครั้งที่แล้วเนี่ยก็ได้รับ feedback มาอย่างที่ท่านฐิติมาได้พูดถึงจริงๆนะครับยังไงก็ รับครับยังไงต้องขออนุญาตท่านมาช่วยดูแลเราด้วยแล้วก็ ช่วยเราดูแลชาวบ้านด้วยครับขอบคุณครับ
ครับท่านต่อไป เชิญครับ
เรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์พิภพภิญโญครับผมมีเรื่องติดใจอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลปลวกแดงที่บอกว่าคำชี้แจงคือบอกว่าปรับแบบสำหรับการจอดเฮลิคอปเตอร์ ท่านผู้ชี้แจงครับท่านเลขา ผมมีบันทึกการประชุมนะครับ บันทึกการประชุมมันเป็นการปรับแบบของชั้น4ชั้น5ชั้น6นะครับไม่น่าจะเป็นชั้นสำหรับการจอดเฮลิคอปเตอร์ เหมือนเป็นการปรับแบบของการก่อสร้างให้สอดคล้องกับการลงทุนสำหรับบางบริษัทที่จะมาลงทุนหรือเปล่าครับที่ผมตั้งข้อสงสัยไว้คือเรื่องนี้ไม่ใช่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมตั้งข้อสงสัยเพื่อจะขอดู TOR ว่าการทำ TOR ออกมาเนี่ยเป็นการทำ TOR ที่จะนำที่คือเอา TOR ส่งมาให้สภาดีกว่าครับจะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างไรเพราะดำเนินการมาที่จะไป PPP เนี่ยมันต้องเห็น TOR ถึงจะรู้ว่านักลงทุนที่จะลงมาจะลงทุนแบบไหนกำกับไหมว่านักลงทุนจะเป็นแบบใดตรงนี้จำเป็นจริงๆครับยังไงขอดู TOR เถอะครับเพราะว่าบันทึกการประชุม2ครั้งล่าสุดก่อนที่ผู้รับเหมาจะหยุดทำงานไป2เดือนผมมีทุกอย่างครับผมรู้กระทั่งว่าหนังสือไปตันอยู่ที่ไหนแล้วคนที่ต้องเซ็นไม่เซ็นเพราะอะไรด้วยยังไงที่มาที่สภาแห่งนี้ผมต้องการเอกสาร TOR ของโรงพยาบาลปลวกแดง2จริงๆแล้วก็เรื่องผังเมืองรวมทั้งของวังจันทร์บ้านค่ายปลวกแดงด้วยนะครับมีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆขอบคุณท่านผู้ชี้แจงครับ
เดี๋ยวยังไม่ต้องชี้แจงเดี๋ยวอีกสองท่านใช่ไหมครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมกฤษศิลปะชัยครับผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับที่ท่านผู้ชี้แจงได้ชี้แจงให้กับสภาแห่งนี้รับทราบว่าในส่วนของ การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบที่แหลมฉบังกับที่จังหวัดระยองนั้นแตกต่างกันก็เป็นข้อมูล จริงบางส่วนนะครับผม ท่านประธานครับที่แหลมฉบังมีกลุ่ม ผู้เลี้ยงหอยเพาะเลี้ยงหอยจริงแต่ในส่วนที่ผมหยิบเอามาอภิปรายเนี่ยคือในส่วนของเรือประมงพื้นบ้าน แหลมฉบังก็มีเรือประมงพื้นบ้านที่ไม่ได้เพาะเลี้ยงหอยที่ไม่ได้มีที่แปลงเพาะเลี้ยงหอยแบบที่ท่านว่าแล้วไปใช้วิธีการตามหลักเกณฑ์เวนคืนอะไรตามที่ท่านว่านะครับผมหยิบยกตัวอย่างมาเฉพาะส่วนของเรือประมงที่แหลมฉบังกับที่จังหวัดระยองว่าทำไมมันถึงได้แตกต่างกันอย่างมากถึง20เท่า ถึงกระนั้นครับท่านประธานก็ต้องฝากท่านประธานไปถึงผู้ชี้แจงครับท่านเลขา EEC ครับว่า วันละ50 บาท ที่ท่านจ่ายให้ชาวประมง จังหวัดระยองเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับความเสียหายเลยครับแล้วท่านยังเอา เอกสารในการรับเงินมาจำกัดสิทธิ์ในการเรียกร้องเขาไปอีก คือยังไงวันนี้ผมขอความเห็นใจครับท่านผมฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านเลขา EEC ครับช่วยพิจารณาเรื่องนี้ด้วยครับทุกวันนี้ความเดือดร้อนมันเกินกว่าเงินที่ท่านจ่ายเยียวยาไปแล้วครับอย่างน้อยที่สุดให้เขาได้โอกาสมีโอกาสพิสูจน์ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับท่านต่อไปครับ เชิญครับ
ครับผม ศาสวัสดิ์คุ้มคงครับผู้แทนราษฎรชลบุรีเขต7พรรคก้าวไกลนะครับในส่วนของการอภิปรายของผมนะครับได้ตั้งคำถามไปหลายประเด็นเนาะในส่วนของอัตราการว่างงานครับที่ท่านบอกว่าตัวเลขไม่ตรงกันนะครับผมใช้รายงานของรายงานสถานการณ์แรงงานจังหวัดชลบุรีที่ออกโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดชลบุรีนะครับถ้าตัวเลขไม่ตรงกันเดี๋ยวผมอาจจะนำส่งเอกสารนี้ให้ท่านนะครับเพื่อนำมาช่วยกันตรวจสอบว่าตรงไหนที่ผิดพลาดนะครับ2ครับอยากให้ตรวจสอบในส่วนของระยองด้วยครับเพราะตอนอภิปรายรายงานผมตั้งคำถามของอัตราการว่างงานของจังหวัดระยองด้วยนะครับ 3ครับเป็นข้อเสนอครับอยากให้ระบุ KPI เรื่องสัดส่วนการจ้างงานและการเติบโตตรงนี้ให้ชัดเจนครับทั้งในอัตราการบรรจุงานและค่าแรงรายได้และสวัสดิการที่ได้รับว่าต้องเพิ่มขึ้นดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ และข้อ4ครับเรื่องที่ผมยังคงอยากได้คำตอบคือการเข้ามาของแรงงานจีนครับ ว่าเข้ามาอย่างไรเข้ามาอย่างถูกต้องหรือไม่ เป็นปัญหาใหญ่มากครับกระทบกับประชาชนเยอะมากครับโดยเฉพาะถ้ามีการเข้ามาอย่าง ผิดกฎหมายถ้าผิดกฎหมายเนี่ยครับเข้ามาได้อย่างไรมีใครเอื้อประโยชน์หรือไม่ครับซึ่งจริงๆแล้วชวนไปดูด้วยกันก็ได้ครับไปพร้อมท่านฐิติมาด้วยก็ได้ครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปท่านทวีสอดส่องครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ผมอาจจะขอให้ ชี้แจง อาจจะเพิ่มเติมเป็นเอกสารก็ได้นะฮะ ที่ผมถามว่า EEC เนี่ยไปใช้อำนาจกฎหมายตามมาตรา 36 โดยไปเอาที่ดินสปก. 14,619 ไร่เศษนะฮะ บอกว่าจะไปทำศูนย์ธุรกิจ EEC และเมืองใหม่อัจฉริยะ ที่ตั้งอยู่ภายในรัศมี 30 กิโลเมตร รอบสนามบินอู่ตะเภา ที่ผมอยากเรียนถามคือว่า ท่านได้ไปทำหรือยังนะเวรคืนไปแล้วเพราะว่า ประชาชนไม่มีที่ทำกิน ท่านบอกว่าเอาอันนี้จะเอาไปทำ แล้วก็ประเด็นที่ อยากให้มีรายละเอียดที่ว่า ถ้าเกิดถ้าท่านเอาไปแล้วต้องการจะไปให้นายทุนหรือเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำประโยชน์เนี่ย หรือไม่มีเกิดขึ้นเนี่ย ท่านจะสามารถใช้อำนาจท่านคืนให้เกษตรกรได้ไหมเพราะเกษตรกร ส่วนใหญ่เป็นผู้ยากไร้ทั้งนั้นและขอให้ส่งเป็นรายละเอียดเป็นเอกสารมาด้วยครับ
ครับไม่มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เชิญท่านผู้ชี้แจงครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ใน ข้อสอบถามเพิ่มเติมขอเอกสารเพิ่มเติมนะครับในประเด็นของท่าน ที่เกี่ยวกับเรื่องปลวกแดงทั้งในจะมี2ส่วนนะครับเรื่อง TR การสร้างตึกปัจจุบันเดี๋ยวผมจะประสานขอจากกระทรวงสาธารณสุขให้นะครับอันนั้นจะเป็นการก่อสร้างตึกอยู่ส่วน TOR ที่เกี่ยวกับเรื่อง PPP ยังไม่ได้ทำฮะนะครับตอนนี้กำลังตั้งคณะกรรมการดำเนินการเกี่ยวกับ PP อยู่ถ้ายังไงเสร็จแล้วจะผมขอประสานให้อีกรอบหนึ่งนะครับส่วนกรณีพื้นฐานการเยียวยาอย่างนั้นผมขออนุญาตรับไปตรวจสอบนะครับที่ในกรณีที่ท่านกฤษ ได้สอบถามเพิ่มเติมไงผมรับไปนะครับแล้วจะประสานงานกับทางการนิคมอีกครั้งหนึ่งตรวจสอบกันให้ชัดเจนฮะจะได้เป็น เรื่องจะได้สิ้นสงสัยเพราะผมก็เป็นห่วงกังวลเหมือนกันว่าเรื่องถ้ามันเรื่องเดียวกันมันไม่ควรจะแตกต่างกันนะครับส่วนของท่านสหัสวัสดิ์ที่เกี่ยวกับเรื่อง KPI นะครับยังไงก็คงต้อง เดี๋ยวจะขอรับท่านอีกทีนะฮะในส่วนของเรื่องการดูร่วมกันว่าสถิติข้อมูลมันตรงกันขนาดไหนยังไงรวมถึงกรณีของระยองด้วยนะครับแล้วก็ KPI ที่อยากให้เซตเพิ่มเติมสำหรับในแผนภาพรวมฉบับต่อไปเดี๋ยวทางเราจะรับไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ เราจำเป็นเรากำลังหา KPI ที่ไม่ใช่การวัดเฉพาะการลงทุนอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วสุดท้ายก็ของท่านทวียังไงผมจะขอส่งให้นะครับแต่ ข้อมูลคร่าวๆเนี่ยคือเราได้รับสิทธิ์การใช้ประโยชน์จากที่ดินของสปก.มาให้สำนักงาน EC ดูแลแทนไม่ได้เป็นลักษณะการเวนคืนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต่อไปก็ใครเข้ามาคือเราสามารถให้ใช้ที่เหล่านั้นเนี่ยเอาไป ใช้ทำประโยชน์ เกี่ยวข้องกับทุกอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เราดำเนินการได้ซึ่งเราก็ตั้งเป้าไว้คร่าวๆว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการแพทย์นะครับแล้วเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีพื้นที่ที่ประชาชนสามารถจะกลับเข้ามาอยู่ได้ในพื้นที่ซึ่งตอนตัวเลขในปัจจุบันจะมี83ครัวเรือนแต่ในรายละเอียดจะขออนุญาตนำส่งท่านทวีครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ก็ ถือว่า